Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
นี่ของแท้มันอยู่ตรงนี้ 7,000 รูบี้ ไม่ขาดไม่เกิน อุ้ยเปลี่ยนผมเปลี่ยนภาษาเลย ผมเปลี่ยนภาษาเลยอันดับแรกอ่ะ ผมจะไม่ยอมให้มัน เป็นไปอย่างอื่น นี่คือสูตรที่ผม ร่ำเรียนมา7ปี สูตรผมร่ำเรียนมา7ปีครับทุกคนสูตรนี้ ผมบอกเลยมาไปเลยฮะ ขอถุงมืออันเดียวเดี๋ยวย้ายไปตู้ล่างเลยไป ขอถุงมืออันเดียวเดี๋ยวย้ายไปตู้ล่างเลยมาลุย เปิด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 มารัวรัวรัวผมเปิดรัวเลยนะทุกคนไปแบบรวดเร็วครับมายกเลิก3ครั้งครับผมทุกคนมา3ครั้งออกชัวร์ ออกชัวร์ครับผมเชื่อ รอบนี้ออกชัวร์เปิด เปิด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  โอเค ออกชัวร์ไปกันต่อครับ ออกชัวร์นะ คาถาออกชัวร์มาไปกันต่อ ถุงมือดีไงไม่รู้เปิดไปก่อนครับเปิด เปิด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 โอ้ยถุงมือมาถุงมือมาทุกคนถุงมือมา โอเคย้ายตู้ย้ายตู้ <laughs> ไปลุยครับไปน้ำต่อฮะ อ่ะลุย ผมคิดว่า8ดาวออกยากจริงๆเปิดเปิด อุ้ยอุ้ย8ดาวออกจริง8ดาวออกจริงขอสลับแล้วกันขอสลับแล้วกันไปลุยกันต่อฮะ มารอบนี้เราได้8ดาวมาแล้ว เราได้8ดาวมาแล้ว8ดาวย่อม10,000เปิด มาลุยเปิดแบบมันๆครับผมเปิดแบบมันๆครับผมออกไหม ไม่ออกว่ะเอาแล้วไง 1,000 บีหายไปฮะยังไม่ออกเลยครับ อยากได้แสง3ชิ้นโอ้โห เกินแสง3ชิ้นอย่างนั้นเลยได้เดี๋ยวจัดให้ อยู่ในกล่องทั้งหมด <laughs> อยู่ในกล่องทั้งหมดครับผมทุกคนมาลุย We are the champion นี่ครับคือแชมเปี้ยนของเราเราจะได้ เอ๊ะ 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 เอ๊ะอะไรวะ ถามจริง หลับตาเปิด หลับตาเปิดเว้ยหลับตาเปิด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 ออกไหม เอา ไม่ออกว่ะ เอายังไงดีครับทุกคน ใช้นิ้วโป้ใช้นิ้วโป้เอาทุกสูตรเอาทุกสูตรมาให้หมดมาเลย เปิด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 นิ้วโป้นิ้วโป้นิ้วโป้นิ้วโอ้ หวานเจี๊ยบ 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 รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บแหม ดูดีจ้าโอ้โหของแท้ ทำไมเปิดให้คนดูไม่ได้แบบนี้วะ เสียใจอ่ะนิ้วโป้นิ้วโป้ไปนิ้วโป้นิ้วโป้มาไปเปิด เปิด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 โอ้โหอะไรวะ เอ้ยหวานเจี๊ยบหนึ่งอันมาแล้วหนึ่งอันมาแล้ว ดวงปีนี้ของท่านหมดแล้วไม่หมดยังมีอีกยังมีอีกไปนิ้วโป้ขอบคุณ Subscribe นะครับมาพูดคุยกันได้เปิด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกียร์อะไรวะเกียร์อะไรวะทุกคน เกียร์วิทยุ ได้หนึ่งอันขออีกสองอันไปธาตุแสงขอสองอันไป สองอันระหว่างทางไม่เกี่ยวกับกล่องไม่เกี่ยวกับกล่องกล่องนี่ไม่มี6ดาวมีแต่7กับ8เปิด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 รัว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 มาวะดวงเป็นของเราโอ้ไม่ออกว่ะ ยังไงเนี่ยอุ้ยเหลืออีกเยอะสบายทุกคนยังไงผมก็ได้เปิดมา เสียงกรซุดหน่อยเสียงกรซุดหน่อยเบ เบ เบโอ้โหไม่ออกว่ะ เสียงนายศิลปะหน่อยยกเลิก7ครั้ง3 4 5 6 7เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยไปครับเดี๋ยวรู้เลยครับ เลิฟนะจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวรู้เลยมาจริงว่ะน้องๆโอ้โห ดีจัด เดี๋ยวรู้เลยมาจริง <laughs> เสียงคอนซูดแม่งไม่ได้เลยผมเปิดเสียงคอนซูดแม่งทั้งวันนะวันเนี้ย โอ้โหของจริงเอาลองเสียงกอนซูดไปยกเลิก3ครั้งไป มาเสียงกอนซูดไป เสียงกอนซูดไปเปิด เปิด เปิดโอ้วงการเกมมันเล่นไอ้กอนแล้วว่ะวงการเกมมันเล่นไอ้กอนแล้วว่ะวงการเกม LINE Rangers เบ เบ เบโอ้โหเห็นป่ะโอ้ไอ้กอนมันเกลือจริง <laughs> วงการเกม LINE Rangers โอ้โหโอ้โหวงการในเกมมันเล่นไอ้กอนแล้วว่ะโอ้โห เดี๋ยว TK Ranger นะครับโอ้ข้อมูลวันนี้นะครับคือผมวงในนะครับผมวงหน่อยนะซึ่งข้อมูลอันเนี้ยผมได้มาคนเดียวนะครับผมได้มาคนเดียวนะไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีใครรู้เลยนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้นะครับตัวเกมนะครับมีค่าแฝงมาครับอันนี้คือแบบ สูตร TK ไม่ออกว่ะ สูตร TK ไม่ออกว่ะ วงในไม่ออกว่ะวงในเดี๋ยวรู้เลยยกเลิก3ครั้งยกเลิก7ครั้ง4 5 6 7เดี๋ยวรู้เลย มาครับ พี่อาร์ตอ่ะพี่อาร์ตอยากได้เกียร์ชิ้นนี้มากเลยนะเราต้องลั่นแล้วแหละเราต้องลั่นแล้วล่ะครับน้องมาไปเดี๋ยวรู้เลย เนี่ยพี่อาร์ตอยากได้นะครับน้องพี่อาร์ตต้องได้อ่ะเดี๋ยวพี่อาร์ตสะสมบี้มา 7,000 รูบี้นะเปิด เปิด เปิด เปิดโอ้โหเนี่ยแล้วกูผสมเสียงกรซูดเข้าไปไงมันเลยไม่ออกโอ้โห รั่วจัดมาของลุงยุทธหน่อยแล้วกันของลุงยุทธหน่อยแล้วกันของลุงยุทธอันนี้สูตรเฉพาะทางลุงยุทธนะครับมา เปิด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 โอ้โหเป็นไงสูตรลุงยุทธ6 ดาวก็เอาวะโอ้โหสูตรลุงยุทธครับสูตรลุงยุทธต่อไปครับสูตรลุงยุทธสูตรหน้านิ่งสูตรหน้านิ่งครับ เฮ้ย สูตรหน้านิ่งของลุงยุทธภาษาจึงกระดือยตั้งไว้1ตัวโอ้โห ของแท้ สูตรลุงยุทธสูตรหน้านิ่งครับผมเอาเรื่อง2อันแล้ว2อันแล้ว เป็นไงครับเป็นไงครับเพื่อนเป็นไงครับเดี๋ยววันนี้พี่อาร์ตจะมาสุ่ม วันนี้พี่อาร์ตจะมาสุ่มเกียร์นะครับน้องๆเดี๋ยวรู้เลยครับน้องๆเปิด โอ้โหผสมทำไมกูต้องผสมเสียงกรซูดด้วยวะโอ้โหเรียบร้อยผสมเสียงกรซูดเข้าไปเกลือเลยเกลือเลยพี่อาร์ตยกเลิก7ครั้งนะครับ3 4 5 6 7ครับผมเดี๋ยวรู้เลยครับพี่อาร์ตมาเองครับผมวันนี้มา เปิด เปิด อุ้ยพี่อาร์ตก็ได้อยู่นะพี่อาร์ตโอ้โหพี่อาร์ตมีของติดมือติดไม้ตลอดเลยอ่ะโอ้โห เอาเรื่องจัดอ่ะพี่อาร์ตอ่ะโคตรดีอ่ะพี่อาร์ตโคตรดีอ่ะผมบอกเลยมาไปกันต่อครับสูตรลุงยุทธฮะสูตรลุงยุทธครับลุงยุทธครับผม ลุงยุทธไม่ใช่ลุงดุดปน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 รัวปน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 รัว ไม่ออกครับผม ไปกันต่อครับทุกคนไปกันต่อครับสนุกไหมสนุกไหมเดี๋ยวผมต้องไปดูช่องอื่นนะเหลือแมคโคนอสอ่ะผมไม่รู้ว่าสไตล์แมคโคนอสเข้าไปสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม LINE Rangers นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มเกียร์ในเกม LINE Rangers นะครับมาไปเลยครับผมเกม LINE Rangers นะครับมาโอ้ ย สูตรแมคโคนอสผมไม่รู้ว่ะไม่รู้ว่าเขาเปิดยังไงแต่ผมชอบไปดูช่วงเขาเปิดคลิปอ่ะ อยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้า UG Phone แอปอะไรวะกูจำไม่ได้ <laughs> แต่ผมจำได้นะอยากเก่งวันนี้โอ้ย สูตรอยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าได้เฉย <laughs> สุดจัดนะโอ้โหอะไรวะก่อนสูตรเดี๋ยวผมชอบก่อนสูตรสุดแล้ว ผมชอบก่อนสูตรสุดแล้วมาก่อนสูตรมันจะชอบเปิดเร็วๆเว้ย มาครับทุกคนวันนี้ก่อนซูดจะมาเปิดเกียร์นะครับผมก่อนซูดจะมาเปิดเกียร์นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาเอ้ยทำไมมันหมุนแบบนี้เบ๊ เบ๊ อู้ เอาว่ะวงการเกม ก่อนซูดพากูดวงดีจัดวันนี้โอ้โหอะไรวะไอ้เหี้ย 3,000 แล้วว่ะ What the hell อะไรวะสูตรรวมดาราแม่งมาเฉยอะเอาจัด โอ้โห สูตรรวมดาราโอ้โหโอ้โหวันนี้ไอ้กรขี้เต็มกางเกงครับผม วงการเกม LINE Rangers มันอยากให้ไอ้กรเกิดแล้ววะมันอยากให้ไอ้กรเกิดวะโอ้โหเป็นไงไอ้กรเกิดแล้ววันนี้ครับผมน้องๆ โอ้โหแล้วไอ้กรมันมาว่ะคนดู เอาเรื่องโหเยอะจัดวันนี้ยังไงก็ 7,000 ผมเติมแล้วยังไงก็ 7,000 ผมบอก โอ้โหมาทุกสูตรว่ะ เหลือ TK แม่งยังไม่ออกเหลือสูตร TK ยังไม่ออก สวัสดีครับมาพบกับ TK Ranger นะครับคลิปนี้ข้อมูล Ranger มากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมไปเราไปเปิดกาชากันนะครับวันนี้ข้อมูลเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดกูเปิดเสียงครับเอ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ6ดาวไม่นับเอ้ยโอ้โหสูตรรวมดารา Ranger มาหมดครับทุกคน What the hell เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้กูกราบเลยโอ้โหเหมือนแบบรวมดาราแบบ LINE Rangers เอามาให้ผมหมดเลยอ่ะโอ้โหมาครบแล้วอ่ะคือของผมก็มาเว้ยเหลือแมคโคนอสอ่ะแมคโคนอสเปิด เดี๋ยวไปดูแมคโคนอสแต่ผมชอบนะอยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมไปดูแมคโคนอสแป๊บ <laughs> โอเค สวัสดีครับมาพบกับผมแมคโคนอสกับในเกม LINE Rangers นะครับโอเคครับไปลุยกันครับวันนี้เรามาสุ่มกาชาเกียร์เกม LINE Rangers นะครับไปเปิด แมคโคนอสผมเป็นขัดปากยังไงไม่รู้อ่ะผมขออนุญาตไปศึกษาข้อมูล ของแม็กโกนอสก่อนบิ๊กเหรอบิ๊กกุ๊กกุ๊กเหรอ บิ๊กกุ๊กกุ๊กเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาข้อมูลอ่ะมาสวัสดีครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันต่อครับพอแล้วพอแล้ว สูตรผมอิ่มแล้วตอนนี้คือผมอิ่มจัดเลยฮะ ผมอิ่มจัดเลยฮะ โอเคโอ้โหโคตรอิ่มอ่ะเลย ไปได้อีกไปได้อีกอีก2 ครั้งป่ะอีก2 ครั้ง อีก3 ครั้งอ่ะ ลุงฝากเปิดเกียร์ก่อน ขอพรุ่งนี้นะขอพรุ่งนี้นะครับ ขอพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมไปศึกษาข้อมูล น้องๆ เพื่อนๆที่ cast เกม LINE Rangers ก่อนนะ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับโอเคครับมา ไปอีก2 ครั้งนะครับเปิด เปิด เปิดเปิดแต่ผมชอบสุดนะผมชอบกอนซูดสุดเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาน้องมันก่อน ผมต้องไปศึกษาน้องมันก่อนกอนซูดอ่ะ ไอสุดขี้เต็มกางเกงของมันอ่ะ ขี้เต็มกางเกงอ่ะ <laughs> โคตรเอาอ่ะวันนี้ผมบอกเลยไปภารกิจของเราครับ ภาษาจึงกระดื้อครับผมบอกเลยว่าของแท้ มาเปิด บีมโอ้โห7 ดาวคือเกียร์พวกนี้ผมบอกเลยมันเหมาะกับการที่ผมจะเอาไปเล่นด่านเขาวงกตมากนะครับ ไปเกียร์ธาตุไฟไม่ได้เลยว่ะ เสียใจว่ะ ไป เปิด เปิดโอ้ น้ำ2 อัน What the hell มาสรุปก่อนมาสรุปก่อน ปืนฉีดน้ำเยอะจัง <laughs> มาปืนฉีดน้ำกี่อันวะทุกคน ป้า ปืนฉีดน้ำ6 อัน โอ้ เยอะจริง ปืนฉีดน้ำ6 อัน โอ้ แสงกี่อันแสง3เหมือนแสง3เพื่อนแสง3โอเคแสงไปแสงไปยังไงแสงเยอะไว้ก่อนอ่ะดีสุด เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่แสง ไอ้ มึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้วไปชุดเมดเรามีแล้วเอาเลือกแสงแล้วแสง4 อันทุกคนมาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะครับผมได้เกียร์ทั้งหมดกี่อันนะครับมานะ1 2 3 4 6 6 ชิ้นปืนฉีดน้ำ6 ชิ้นเว้ย มีอะไรอีกป่ะระหว่างทางเห็นแวบๆไม่มีอะไรนะระหว่างทางปืนฉีดน้ำ6 อัน อันนี้คือผมสุ่มได้นะอันนี้สุ่มได้1 อันเนี่ย8 ดาวจำได้ แสง4 อันโอ้โหเยอะจัดได้ช่องท้ายมา2 อันครับผมไอ เข็มขัดกับไอ เรดาร์ชั้นเยี่ยม หมดแล้ว ถือว่าดวงดีจัดๆเลยครับวันนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องๆนะที่พยายาม ให้ผมเปิดเว้ยถ้าเกิดผมไม่เปิดวันนี้ผมคงไม่ได้แบบนี้ครับผม ขอบคุณครับ